안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ในตอนนี้ชาวเน็ตเกาหลีกำลังให้ความสนใจแล้วก็พูดถึงกันอยู่นะครับในแพนนั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของ YOONA จาก Girls' Generation นะครับ YOONA โอ จี จี หลังจากที่ YOONA เนี่ยได้เข้าร่วมงานของ miu miu ไปนะครับก็มีรูปจากสื่อต่างๆ มากมายถูกปล่อยออกมานะครับ YOONA เนี่ยก็สวยมากๆเลย top visual นะครับไปงานครั้งนี้ก็เป็นที่จับตามองเช่นเดียวกัน และ YOONA กับ miu miu เนี่ยหลายๆคนก็ต่างบอกว่ามันเกิดมาเพื่อกันและกันเลยนะครับแต่ทันทีที่มีรูปของ miu miu ในงานครั้งนี้ถูกปล่อยออกมานะครับซึ่งเป็นรูปของ YOONA ที่ถ่ายโดย Getty Image ทำเอาชาวเน็ตเกาหลีใต้เนี่ยถึงกับเอาไปตั้งกระทู้พูดถึงกันเลยนะครับหลายๆคนบอกว่าผิดหวังกับรูปจาก Getty Image ของ YOONA ในงานแฟชั่นโชว์ของ miu miu มากๆ ซึ่งในครั้งนี้ YOONA นะครับก็จะใส่ชุดที่เป็นแบบว่าผ้าไหมพรมนะครับสีส้มเข้าเซตกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อกระโปรงแล้วก็เสื้อคลุมด้านนอกนะครับแถมยังถือกระเป๋าที่เป็นของ miu miu สีส้มอีกด้วย แล้วก็ปิดด้วยรองเท้าบูทสูงสีดำแต่รูปภาพที่ Getty Image ถ่ายออกมานะครับก็จะเป็นแบบสไตล์ของ Getty Image เลยอย่างที่ทุกคนรู้กันภาพแบบ real ๆนะครับไม่ได้มีการแบบว่าเอ้ยรีทง retouch ใดๆเลยนะครับไม่ได้แต่งสีแต่งรูปแต่งแสงอะไรเลย ซึ่งเป็นการถ่ายรูปที่แบบว่าโอ้โหฟาดฟันกับตัวแบบมากๆ และด้วยความที่เป็นแบบว่า top visual ใน gen สามของ YOONA แล้วด้วยเนี่ยหลายๆคนก็เลยคาดหวังมากๆ แต่ว่ารูปออกมาแล้วเนี่ยทำให้ชาวเน็ตบางส่วนรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมรูปถึงออกมาเป็นแบบนี้นะครับและก็มีการตั้งกระทู้พูดถึงกันว่าผิดหวังกับรูปภาพของ YOONA จาก Getty Image ในงานครั้งนี้มากเลยคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่าชุดของ YOONA เนี่ยไม่เข้ากับ YOONA ทางสไตลิสต์เขาคิดอะไรอยู่ทำไมถึงจัดชุดนี้ให้หลายๆเสียงเนี่ยคอมเมนต์ไปถึงเสื้อผ้าแล้วก็การแต่งหน้าของ YOONA นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มีการโจมตีไปว่า YOONA ไม่สวยหรือว่า YOONA มีอายุแล้วอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะคอมเมนต์ไปที่เรื่องของเสื้อผ้านะครับว่าสีไม่เข้ากับ YOONA บ้างเสื้อผ้าเนี่ยดูไม่เหมาะกับ YOONA ดูเป็นผู้ใหญ่กว่า YOONA มากเกินไปทั้งๆที่ใบหน้าของ YOONA นั้นสวยมากๆบางคนก็บอกว่าทรงผมของ YOONA นั้นถ้าเปลี่ยนไปเป็นทรงอื่นหรือว่ามัดขึ้นไปให้เห็นโครงหน้าของ YOONA ชัดๆน่าจะดีกว่านี้แบบนี้เธอดูมีอายุมากกว่าเดิมและก็ยังมีคอมเมนต์ที่บอกว่า Getty นั้นน่ากลัวมากๆเลยเขาถ่ายรูปซะแบบว่าไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกอยากมองไอดอลอีกเลยอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็บอกว่าเพียงแค่เปลี่ยนสไตล์การแต่งหน้าและเปลี่ยนชุดนิดหน่อย YOONA ก็กลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วทั้งๆที่นี่คือ Getty Image แต่ก็เอาความสวยของ YOONA ไม่ลงอีกหนึ่งคอมเมนต์ได้บอกว่าฉันนั้นคิดว่าเธอต้องเปลี่ยนแฟชั่นเปลี่ยนทรงผมและก็สไตล์การแต่งหน้าของเธอในงานครั้งนี้ YOONA ดูสวยแต่สไตล์นั้นดูน่าผิดหวังแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคอมเมนต์ที่ดูแบบเอ้ย YOONA เธอแบบอายุเยอะแล้วไม่ได้สวยเหมือนแต่ก่อนแล้วบางคนก็บอกว่าถ้าหากอยากเห็นรูขุมขนของ YOONA ให้มาดูความจริงจาก Getty อันนี้ก็คือแบบว่าโอ้โหคอมเมนต์แรงเลยนะครับ YOONA ก็คนนะครับทุกคนทุกคนนะมีรูขุมขนได้ใครที่ได้เห็นรูปจาก Getty Image ของ YOONA ในงานแฟชั่นโชว์ของ miu miu ครั้งนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างนะครับเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้เลยแต่เราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพนะครับสำหรับเราเนี่ยเราว่า YOONA สวยม มากๆเลยเพียงแค่สไตล์การแต่งหน้านั้นเนี่ยอาจจะดูแบบว่าเออไม่ค่อยเข้ากับ YOONA หน่อย ถ้าหากมีการปรับเปลี่ยนอีกเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกมาสวยเช้งแน่นอนนะครับแต่ใดๆก็คือรูปที่ออกมาเนี่ยเราก็ว่าสวยมากๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรูปสดแต่ก็ยังเอาอยู่ถ้าหากเป็นเราเนี่ยโอ้โหแบบคงไม่รอดตั้งแต่รูปแรกแล้วคลิปนี้ใครมีความเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ